ในช่อง creator ก็มีรายงานกันเยอะ โอ้โหเรียบร้อยเสร็จไหมล่วงไหมครับผมเฮ้ย อิมุกิครับเรามีตาทิพย์ไง จัดไปเด้จัดไปเด้ โอ้โหเรียบร้อย rampage กันไปฉมวกไล่ไม่ทันหรอกครับผม ว้าว นี่ดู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  สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ได้ข่าวว่าโดนคริสเทลเนี่ยมันติดบั๊กอยู่ใส่กับอะไรมันก็แรง <laughs> เฮ้ยครั้งนี้ผมก็เลยลองแบบเล่นขำๆดูกับเจ้าฟาฟเนียดูนะครับผมว่ามันจะเร็วแรงเหมือนที่เขาได้กล่าวกันไว้หรือเปล่านะไปครับผมเพื่อนอันนี้ขำๆไปดูกัน <laughs> เสาบ้านดิโอ้โหโอเคครับผมนี่ขนาดเดินแหมมาด้วยขนาดเดินยังเร็วขนาดนี้คิดดูเด็ ว้าวนี่คือเพิ่งเปิดเกมนะยังไม่ได้คิวใครสักตัวเลยนะ โอ้โหถ้าคิวนี่คือแบบโคตร fast <laughs> โอ้โหหายตัวครับผมลิงครับ ไป อุ้ย ว้าว ต้องถอยอ่ะต้องถอยอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีปืนไกลอยู่นะ ลิงรอลิงก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเสาบ้านโอ้โห เสียเสาบ้าน โอเคเนเธอร์ มาได้ครับผมโหปืน reload วาบวาบนี่ล่อนซ้ายล่อนขวาเอวพี่มันดีเรียบร้อยไป อู้หูยหูยหูยโห ทับล่วงปืนแตกเลย โอ้โห พริสมาว่ะโคตรแรงอ่ะ บ้าบอ เอาไปแล้วยานแม่ลงไปครับผม โอเคดูดิ <laughs> โอ้ยนี่คิวเดียวนะเนี่ยนะมันบั๊กไงผมว่าน่าจะแก้ในไม่ช้าอุ้ยโหยันแม่ครับผม double kill ไป ผมว่าน่าจะแก้ในไม่ช้านี้แหละ ในช่อง creator ก็มีรายงานกันเยอะ โอ้โหเรียบร้อยเสร็จไหมล่วงไหมครับผมเฮ้ย อิมุกิครับเรามีตาทิพย์ไง จัดไปเด้จัดไปเด้ โอ้โหเรียบร้อย rampage กันไปฉมวกไล่ไม่ทันหรอกครับผม ว้าว เนี่ยเราดีแล้วมี skill โคตรๆเฮ้ยเฮ้ยติดติดโอ้โหเสร็จเลยบ้า เฮ้ยโหบุกมายันบ้านแล้วอะ ลาวนาครับผม เฮ้ย อ้าวติดก็เสร็จดีครับ คือแบบเฮ้ยบางทีมันก็ดูเร็วไป <laughs> เร็วไปจนกลัวหลุด map อะเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยนะต้องค่อยๆครับผมต้องมั่นใจว่าแบบเฮ้ย อยู่ในพื้นที่จริงๆนะไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะ บางทีล่อนเร็วไปตก โอ้ย สะใจว่ะ แต่ผมว่าเขาน่าจะแก้ในไม่ช้านี่แหละผมว่ามันเป็นบั๊กที่แบบเอาเปรียบเอาจริง ใส่กับอะไรมันก็เร็วอะ <laughs> ผมเคยเจอแบบหนูเนเธอร์ซอยขายิกๆอ่ะ มองแทบไม่เห็นขาแต่ว่ามันไม่สไลด์นะมันจะไม่เหมือนโปรครับผมเพราะโปรมันจะแบบสไลด์สไลด์ไปเหมือนเล่นสเก็ตอะนึกออกปะ ขาฟืดฟืดฟืดไปแต่มันไม่ได้ขามันไม่ได้ซอยยิงๆเหมือนแบบความเร็วจริงๆในเกมครับผม มันเป็นแค่ค่าตัวเลขแต่หุ่นยนต์มันก็ยังเดินเท่าเดิมค่าเท่าเดิมอะเนาะ แต่แบบเนี้ย มันเดินขามันซอยยิกๆเลยต้องถอยหลังแล้วครับ บางทีเราก็แบบเพลินไง <laughs> บินเร็วไม่อยากจะลงโอ้โห โว้โอ้โหริปเปอร์ครับ ไอ้นี่เนี่ยน่า โอ้ยเอาเสร็จเลยเฮ้ยโดนล็อกนี่เลยคือจุดอ่อนเวลาโดนล็อกก็เสร็จเลย <laughs> ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ตาม ป๊าบครับผม มาจ้า อุ้ยยังไว <laughs> เฮ้ยนี่คือยังไม่ได้แบบมันเป็นบั๊กแน่ๆเลยว่ะ ไอ้ตัวเนี้ย เสร็จไปครับผม ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิโอ้โหอย่างซิ่งอ่ะอย่างซิ่งอ่ะ ว้าวว้าวว้าวดู อ้าวหยุดเลยสวยแล้วครับผม โอ้โห <laughs> ฟ้าบ โอ้ไม่มีตัวนิวตันอยู่ตัวหนึ่งด้วย เสร็จไปดีครับผม ถอยก่อนอ่ะโอ้โห ถ้าเกิดไม่ถอยนี่โดนนิวตันยกนะ โล่เราหมดแล้วโล่เราไม่ยาวเหมือนในทางโอฟิออนไงโอ้โหตัวแบบเฮ้ยเร็วมากอ่ะโอ้ย โอ้ my god โอ้ ถอยก่อนครับผม ก่อนนะเราจะแบบ ว้าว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  ไปจัดการนี่ก่อนครับ ว้าว นี่ดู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  โอ้โหลุง <laughs> ไอ้มันว่ะเราเอาฟาร์มนี่แล้วกัน <laughs> โอ้ โห มาเด้มาเด้ โว้โว้โว้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ เสร็จไปครับผม ว้าวว้าว fast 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 ขอ fast หน่อยเถอะ มันเด้งมันเด้งไอ้นู่นอะไรเนี่ย เอาสวยแล้วครับผม ขอซิ่งไปก่อนนะ ว้าวว้าวไม่ได้แล้วครับผมกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนลอดซ้ายลอดขวาลอดซ้ายลอดขวาลอดซ้ายลอดขวา โอเคลงก่อนครับไม่ทัน โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย